โอ้วันนี้เล่น เอช โอ ซี Hero of the Order and the Chaos ไปตื้อปิเกอร์ดีกว่า
ได้
ละเล่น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 พี่เกอร์
ได้เล่นอย่างนี้โอ้โหไม่ยอมแล้ว
พี่เกอร์ละเล่นพี่เกอร์ละเล่น
มันไส้แล้ว
โอ้พี่เกอร์ขอโทษขอโทษพี่เกอร์ขอโทษ
มันไส้แล้ว อ่าได้กูเปลี่ยนตัวก็ได้อ่ะ
ก็ขอโทษเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะเอาดีๆเถอะ
อ่ะได้ดีๆได้
อะไรวะไหนไม่ได้ดู
เอางี้เลยเหรอ
โอ้โหเอางี้เลยเหรอ กูสาห์เลือกตัวอื่นมาดูก่อนเลยเนี่ย อ่ะกดผิดอีกแล้ว
มาไม่จะยังจะกลัวเลย
มาเพื่อเพื่อการ เพื่อการล้าของทุกคนนะครับ
มาเพื่อลาดครับ
เพื่อความหมั่นไส้
นะ
อืม
เฮีย
ไอ้ยะเจอตัวนี้อีกแล้ว
พี่ทิวได้ข่าวพี่ทิวเคยเจอแล้วไม่เจอ พี่ทิวพี่ทิวเคยเจอแล้วไม่เจอพี่ทิวเลือดหายไปไหน เลือดหายไปไหนเจอวะ ได้กี่
ผมเคยเจออาพิเกอร์ด้วย
อยาก
<laughs> ลุมอะไรไม่ได้ลุม
ไม่ไหวแล้วกลัวของแม่งเวทอย่างเงี้ย
แค่ร่วมมือ ไม่ได้ลุมแค่ร่วมมือ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอม ครั้งนั้นพี่ครั้งนั้นพี่ทิวคงร้อนมาก ออกของเลือดสามเกือบสามพันเลือดเอาไม่อยู่ แค่นั้นแหละพี่พี่ทิวสอนพี่ทิว
โอ้มันโชว์ธงเว้ยเราต้องเอาคืน
โอ้โหกาก
<laughs> โอ้พี่ทิวโชว์อะไรอ่ะ
เอาดีครับเอาดีครับ ตัวอะไรนะครับเอาดีครับเอาดีครับเอาดีครับ
อ่ะเป็นไง
โอ้
โอ้ยกดผิด
เอากดผิดเหมือนกัน
อุ้ยเลือดหายไปไหน
เอาบักเอ้ยเดินไม่ได้บักบักใจเย็นใจเย็น <laughs> บักเดินไม่ได้
จับจับเราเลือดหาย
บักเดินไม่ได้
ไหนไม่ได้เอา
กดกดคลิกสี่ห้ารอบแล้วเดินไม่ได้
พี่ระวังตรงหน้า
อย่างนี้ต้องวางธงกิว กำลังจะปาธงกิวเข้า
วิกโก
กำลังจะปาธงกิวเข้าไปร้านเลย
โอ้ โอ้พี่นิวอาศัยวงเวทพายุผม
เอาไปเลยธงกิว
อาศัยวงจากกิวผมเนี่ยจะไม่ได้อะไร แค่รู้สึกแบบว่า
เออคิดคิดเหมือนกันปะ
กิวเดียวไม่เล่นเหลือกิวสองตัว
มันอัพมันออกอะไรวะเนี่ยแรงชิปเป่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมดูซ่าแม่งไม่ได้ออกอะไรเลย
บอกแล้วบอกเป็นล้านตัวเนี้ยบอกเป็นล้าน ล้านเลยบอกเป็นล้าน อีพี่ทิว มาปะ ไอ้JobN
ดูดูดู
มานาหมดแล้วมาไปเติมมานาแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนาะพี่ทิว
มานาหมดไหม มานาหมดคล้ายๆกันอยู่เลยตัวนี้
ข้ออ้าง ข้ออ้างข้ออ้าง
พอทางมากเลย ห้าสิบเนี่ยไม่นานเก็บไว้นะเว้ย
พี่เกอร์แม่งชอบแบ็กเมย์ลุงงี้ลุงงี้ไม่น่าลบคลิปเลย
อุ้ยกลางวง พี่เร็วน่าสงสารจังเลย ไงพี่ทิวก็ตาย ไงพี่ทิวก็ตาย สกิลเร็วๆสิวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้ยะ
ตัวแท้งตัวเราเอากันไม่ได้
โอ้อย่าให้หายแหลกนะ
เราอยู่ต่างคนต่าง นี่นะกูรันเรื่องขยะ
โอ้โอ้โอ้ค้างค้างแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง skill พี่เกอร์มันอลังการเกิน
หุยแค่สกิลเอ็มเอง แค่เพื่อนนิดเดียวเอง เอาเอาเอาเพื่อนนิดเดียวเอง เพื่อนนิดเดียวเองนะ เพื่อนนิดเดียวเองนะ แค่ข้ออ้างโอ้โห
เฮ้ยวิ่งไปไหนเนี่ย
ตีพี่ดิว ตีพี่ทิวพี่บ้า พี่บ้า
อ้าว
พี่บ้าสมน้ำหน้า น้ำหน้า
อะไรวะ
เป็นไง เราเราไม่รักเราปัก
อี เร็วเร็วโห
กี่รอบแล้วพี่ทิวกี่รอบแล้ว triple kill
โอ้ triple kill โห อะไรวะหลุดอ่ะ
ถามที่เจอ
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะไม่ได้ยินไม่ได้ยินเอาใหม่
เจอ
ที่ไหนครับ ที่ไหน
พี่ทิวแม่ง
ได้ได้
ได้
อ้าว
กี่รอบแล้ว
แล้วจะไปยังไงอะ
โอ้รักไม่กล้า
ตายครับตายครับแต่ผมไม่ตายเลยครับ
นั่งเรียนนะ
ทิวร้านไม่ทันนะยะ
นั่งเรียนนะ
จ้ะ
มีแค่นี้ใช่ปะ
อืม พี่
แล้วรานทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
มาดิ มาดิพี่ทิวมาดิ
โอเค
เพื่อร้าน
งั้นไม่กลัวละ
อันติเพื่อร้านอ่ะ ติเพื่อร้านอ่ะไม่ยอม
แค่นี้เลยเร็วๆก็ดีนะ thank you
ลงป้อมเลยลงป้อมเลย
โอเค thank you ขอบคุณมากเพื่อน มาต่อ
รันมาป้อมรันมาป้อมไทยมาสวย พี่ทิวแม่งกาก ใช้ skill เตะเพื่อรัด
โถเมื่อกี้เพื่อนโทรมาเนาะ
สู้ด้วยตัวเองแม่แม่โธ่ โอ้ยโอ้ยอย่าบักเข้าไปดิอย่าบักเข้าไปดิ
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ด้วย ด้วยด้วย help me please
เดี๋ยวไม่ดูเพื่อน
help me please
อย่าช่วย
ช่วยไม่ได้ให้เดินเฉยๆ no พี่ทิว no no
อะไรวะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่เห็น อะไรอ่ะโหไม่เห็นอ่ะ เสียดายช็อตเด็ดอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
พี่ทิว
อ๋อ
ทิวอ่ะฆ่าสองตัว ตัวคิวเนี่ยไม่ดีอดเลย double kill
อ๋อเห็นแล้ว
ยาวยาวมามามา
ขอพี่ทิวขอ
โอ้แท้ ถ่าย ยวอย่าโชว์ฉายเดียวดิ
บัก
นะ
บักอีกแล้วบัก
เก่งเขามึงแล้วน่ะ
บักอีกแล้วบักอีกแล้ว
กูตาเก็บอันตีไว้เพิ่มมึงโดยเฉพาะเลยนะครับ
ผมก็เก็บอันตีไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
พี่ทิวอย่านะ รู้อยู่นะคิดอะไรอยู่
กรีดอะไรกรีดอะไร
รู้อยู่นะจะปล่อยสายฟ้าแล้วพุ่งเข้าไปอ่ะอย่านะ อย่านะ นั่นไง
ทำอะไรพี่เกอร์มันพี่ทีมทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อเดี๋ยวตายนะเด้อ
โอ้โห รถตอนชั่ว damage
รอโอกาสแล้วรอโอกาส
รู้อย่างนี้น่าจะกด skill ซ้ำนะรู้อย่างนี้น่าจะกด skill ซ้ำนะ อีพี่ทิว กี่รอบแล้วกี่รอบ กี่รอบกี่รอบแหละไปไล่
ทำไมทำไมทำไม
โอ้ยมันจะปาตีมันจะปาตีมันจะปาตี
ไม่สนใจ
เอาให้มันตายดิครับ
พี่ทิวเล่นอะไรอ่ะพี่ทิวกา
โอ้ย บักชิปเป่งเลย กดตีเป็นกดเดินเนี่ย
เอออะไรดีเนาะ เออ
พี่ทิวนี่ไม่พี่ทิวนี่ไม่ movement เลยโถ
เอามังกรไปมังกรผมตีตายไหม ไหม
โอ้โหดูเรื่อง ได้เอามังกรก็ได้เออของแค่นี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ต้องมาช่วยนะ คนเดียวได้
รอด้วย
ไม่เอาคนเดียวไม่เอา
อูมาสามมาสามก็จะอยู่ทำไมล่ะ
เคยเห็นเปล่าเดทตอน เคยเห็นเปล่าเดทตอนมังกรเดียวตายอ่ะ มังกรแค่มังกรมังกร
อ๋อมันก็อ๋อพี่ตายเหรออ๋อพี่ตายเหรอ
อีพี่ทิว วันข้าว
โอ้ครับโอ้
ได้ยินที่พี่เกอร์พูดว่าพี่ทิว พี่เกอร์บอกพี่พี่เกอร์บอกตีมังกรแล้วตาย
มึง
ไม่ใช่มังกรตายอะพี่เกอร์ตาย
ถุยมานาตายมังกรไปไหน
โดนโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ขอให้กูออกของเต็มสแต็กก่อนเถอะ ไม่มีใครรอด
เดินตาบอดกูไม่ได้ไอ้สัส
จ๊อบ ใจเย็น จ๊อบใจเย็น
ไม่ใจเย็นแล้วเว้ย อารมณ์เสียสุดๆ โอ้โห
อืม ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ movement พอยา เอ้ย กดผิด
แย่
movement พออ่ะ
โอ้โห มา
แย่
แม่งอายุมึงพัดไปไหนอายุ
โดนแต่ไม่ไม่ตาย
แบบอ้อมมึงพัดแบบตรงๆไหมทำไมทำไมแม่งต้องอ้อม แค่โดนตรงๆนี่ตายไปแล้วนะ
โอ้ยอย่าอย่าค้างเพื่อน
ใครได้ป้อมใครไม่ได้
ง่ายป้อม อีพี่ดิว
<laughs> อีพี่ดือ
เข้ามาทำไม วาร์ปเข้ามาทำไม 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 อ่ะวาร์ปไปนู่นทำไมอ่ะ
อ้าวโดนโดนเลยครับโดนเลยครับ
ขอให้อยู่ในเฟรม
ไอ้ตายไปดูตายไปดู
อืมนั่นแหละ นั่นแหละ
ตายไปดู มานะครับโดนนี่ครับแบบนี้โอ้โห
อืม ทำไมเลือดแม่งไม่ลดเลยวะ ทำไมแม่งเหมือนเลงแต่กูวะ เอาชิบหาย
จบ ตรงตรงนี้ สิ้นแรงขัดขืน